ส่งเสียงดังๆเลยครับ WeTV Global Brand Ambassador จ้าวลู่ซือ ขออนุญาตเข้าไปพูดคุยด้วยเล็กน้อยนะครับ เชิญเลยครับ สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ พี่เจี๊ยบ
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือนักแสดงจริง Oh, you don't understand? Really?
You got it. You got it right.
ฉันคือ
ฉันชื่อ
ฉันคือลูซี่นักแสดงจริงค่ะ
ได้ไหม เข้าใจไหมครับ อ่า
เอ
เข้าใจเก่ง่มาก
อ อืมขอขอบคุณ วี ที วี ที่เชิญฉันมากรุงเทพฉันรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้เข้าร่วมงานนี้ <laughs> Okay, okay. Uh, let's go on. Um, เอ่อยินดีที่ได้พบกันขอบคุณนะคะ
สุดยอด
Uh, and finally, okay. Um, last one. Um, ขอบคุณแฟนคลับชาวไทยที่ที่อยู่เคียงข้างและสนับสนุนฉันตลอดเวลา
โอ้
อืมรักทุกทุกคนนะคะ <laughs> Okay, okay.
โอ้โห ส่งเสียงดังๆอีกหนึ่งครั้งครับจ้าวลู่ซือ你很棒
哦，真的，
非常棒
你也很棒，
哦可以一点点
一点点。
แต่ชมได้ไหมฮะ ยังไม่เคยเจอศิลปินท่านไหนที่ฝึกได้แบบยาวขนาดนี้ ตอนแรกนึกว่าทัก